มีเตาแก๊สใช้หรือเปล่ามีตู้เย็นหรือเปล่า เปล่าเลยเหมือนกัน เราทุกคนรากเหง้าที่มาเหมือนกันหมด นะครับ นี่พูดย้อนไปให้ทุกคนจุดคิดว่าเราล้วนมาจากรากเหง้าเดียวกัน บรรพบุรุษเราก็โตมากับข้าว เราก็โตมากับข้าวบรรพบุรุษเราก็สูญสิ้นไปก็กินข้าวจนวันสุดท้าย หมดลมหายใจแล้วลูกเราอ่ะอีกร้อยปีสำคัญของข้าว สมัยก่อนเราไม่รู้ว่าทั่วโลกนี้ประเทศไหนกินข้าวมั่งทุกวันนี้เรารู้เห็นไหม แล้ว ข้าวที่มันมีราคาสูงที่สุดข้าวที่กินอร่อยที่สุด แล้วเป็นข้าวที่แพงที่สุดในบางประเทศซื้อข้าวกระสอบนึงกินได้แล้วกันนะ และมีใครให้ความสำคัญมั่ง จะมีแต่มหาเศรษฐีเท่านั้นแหละที่มองเห็นโอกาสในการเอาข้าวหอมของไทยไปขายและสร้างความร่ำรวย นะครับ เดี๋ยวจะได้เวลาแล้วผมก็จะ อันนี้อันนี้ขึ้นไลน์หรือยัง อ่าขึ้นไลน์แล้ว อ๋อโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะวันนี้ก็จะมีความหมายมากเลยนะครับสักเสื้อหนัง สักเสื้อหนังมามายืนนี่ กว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้นะครับ นะครับ สองสามีภรรยารอยยิ้มน่ารักนะครับ วันนี้วันนี้จะเชิญขึ้นมาพูดนะครับ เอาลุง ลุงมาพูด เนื้อคู่กันจริงๆเพราะฉะนั้นผมพูดเนี่ยนะ ผมสื่ออย่างนี้ใครก็คิดได้ยายคิดได้ไหมครับยายเคี้ยวหมากวันละกี่บาทเดือนหนึ่งใช้ใช้ไปหมดต้นไม้ไปกี่ต้นละยายเคี้ยวหมากเนี่ย หลายต้นแล้วโอ้ เดี๋ยวต้องไปคุยกับอธิบดีป่าไม้ก่อนออกระเบียบใหม่ นั่นเห็นไหม